สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับจ๊อย อ่างทองนะครับ ตอนนี้มาดูเหรียญกันบ้างนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่ เหรียญเนื้อนวะสภาพสวยงามนะครับ สภาพเก็บนะครับ มาดูกันนะครับ ปีหนึ่งแปดตำหนิมีตรงไหนบ้าง สวยงามนะครับ มาติดตามชมกันรับชมกันเลยนะครับ มาชมกันนะครับ พระสมเด็จ เอ้ย พระหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่โหติดแต่สมเด็จผม ชีวิตนี้ มาชมกันหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่เนื้อนวะ ลงยาปีหนึ่งแปดนะครับ มาชมความสวยงามกันนะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ เป็นบล็อกเนื้อนวะนะครับ เป็นโค้ชชินบัญชรสามจุดนะครับ มีผู้ใหญ่บางท่านบอกมาว่าชินบัญชรสามจุดเนี่ยมีสร้างบางองค์ก็จุดเดียวตรงนี้ บางบางองค์ก็เป็นโค้ชนะตรงนี้ แต่ชินบัญชรบอกชินบัญชรสามจุดนี้เขาเอาคาถาสมเด็จพุทธจารย์โตมาใช้ แล้วก็มาปลุกเสกด้วย เป็นการตอกพิมพ์เหมือนแจกกรรมการนะครับ และการลงยาก็จะนี่ครับ จะสองสีนะครับ สวยงามนะครับ มาดูกันนะครับ ดูหน้าพระ ดูหน้าหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็ดูตานะครับ จะคมนะครับ หน้าผาก เส้น ก็จะคม เส้นลำคอก็จะคมนะครับ ดูเส้นสาย จะล่ำนะครับ การลงยา ก็จะลงได้สวยงาม บางจุดที่ถลอกออกไปนี่คือพระเก็บไว้บางทีเก็บไว้ไม่ดีนะครับ ริ้วจีวรพวกนี้สวยงามหมดนะครับ ลายกระหนกสวยงามนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้สีลงยาเนี่ย บางทีเราถ่ายรูปไปเนี่ยบางทีจืดบางทีเข้มนะครับ ถ้าเกิดถ่ายรูปโพสให้ใครดูพระไม่แท้หรอกพระไม่แท้หรอก เรื่องของคุณนะครับ ตอนนี้มาดูกัน ดูครับ มีเส้นแตกเส้นวิ่งนะ ผิวตึงนะครับ ผิวด้านในตึงนะครับ โค้ดชินบัญชร ก็ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่ง การตอกเนี่ย ตอกด้วยมือนะครับ แล้วก็หูเหรียญของหลวงปู่ทิมเนี่ย ตรงนี้ จะมีขยักจุดหนึ่ง ตรงนี้จุดหนึ่งครับ จะมีรอยให้เห็นนะครับ นี่ยันอุ อย่างรายละเอียดพวกยันนี้เหมือนกันหมดแล้วครับ ไม่ต้องดูครับ ก็มาดูเนี่ยความคมชัดนะครับ ลายกระหนกโค้ด เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูที แล้วก็มีโค้ดทอตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นอยู่ โค้ดทอ ทิมนะครับ จุดสำคัญสำคัญของเนื้อนวะนะครับ ทุกองค์นะต้องมีนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ จะมีจ้ำตรงนี้นะครับเห็นจ้ำไหมครับนี่จะมีจ้ำตรงนี้ ทุกองค์นะครับไม่ว่าหนังสือหลวงปู่ทิมรุ่นเก่าๆที่เขามาลงกันก็มีนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินอ่ะถ้าผมจะพูดผมไม่อยากพูดครับเดี๋ยวไปขัดคอใครเปล่าๆเพราะว่าผมเห็นทั้ง พระเก๊ มาและเลี่ยมทองอย่างหนาเลยล้อมเพชรอย่างสวยเลย ก็มี แล้วก็พระแท้ ก็มี แต่เนี้ยเราอย่าไปพูดเลยดีกว่าไปขัดคอกันเปล่าๆอ่าตอนนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ พระเหรียญของปีพศหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดขึ้นมาเนี่ย ขอบนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ หูเหรียญเนี่ยตรงนี้จะตึงนะครับแล้วก็มีรอย กระแทกรอยเว้า แล้ว ตะเข็บขอบเหรียญเนี่ยจะต้องปิ้นออกมามีปิ้นออกมานะครับ และยัน ก็จะคมชัดสวยงามนะครับ นี่นะครับ ผิวจะตึงนะครับจะมีจุ่มจ้ำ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 เป็นจุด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 หลุมๆบ้างนิดหน่อย ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครู พระครูภาวนาพิพิพิรัตน์นะครับทิมนะครับ นี่ครับปีหนึ่งแปดนะครับ เมื่อก่อนนี้อะไรเซียนบางท่านก็สอนผมมาบอกว่า เลขแปดเนี่ยถ้าเกิดสองกล้องไปในตัวเลขแปดเนี่ย หรือเลขหนึ่งผมจำไม่ได้จะมีเส้นเสี้ยนเสี้ยนอยู่ในในระหว่างร่องอยู่ มันไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่า องค์แรกๆอ่ะกระแทกไปอาจจะมีครับ ผมเป็นช่างนะครับผมช่างผมเป็น engineer ด้วย บนเรือสินค้านะครับ ผมตอก mark ตลอด ตอกตัวเลขตลอดตอกตัวหนังสือภาษาอังกฤษตลอด ของอะพอตอกไปหลายๆครั้งหลายๆครั้งอะทู่นะครับ จะไม่คมเหมือนเดิมนะครับ บอกให้รู้ไว้ก่อนเลยดักทางไว้ก่อน เพราะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มี อันนี้ก็องค์นี้ก็มีคน ทาบทามถามเช่าผมมาหลายคนนะแต่ว่า ผมเอาพระไปให้เขาดูไม่ได้ ผมตอนนั้นผมอยู่เรือครับตอนนี้กักตัวอยู่ที่โรงแรม สิบสี่วันนะครับ ก็บอกไปราคาแสน แสนถ้วน บางคนผมก็บอกแสนสองบางคนก็บอกแสนห้า แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่ดวงใครนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับผมปล่อยเช่าแค่นี้แหละ แล้วก็มาตอนนี้มาส่องกล้องกันดูกันบ้างดูทั้งขอบเหรียญดูทั้ง ความคมชัดนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับดู โค้ดยังชัดเลยครับดูอย่างนี้โค้ดยังชัดเลยครับ นี่ เขาเรียกว่า แจกกรรมการนะครับ อันนี้เป็นจ้ำนะครับ นี่เป็นจ้ำจ้ำ ตรงนี้นะครับเนื้อตะวะเนื้อตะวะนวะต้องมีทุกองค์นะครับ ฐานต้องคมลึกนะครับ ด้าน ด้านขัดสมาธิต้องคมลึกนะครับจีวรก็จะมีเส้นวิ่งตรงนี้แต่เส้นวิ่งแต่ตรงนี้เป็นลงยาหนาจะดูยากหน่อย อันนี้เป็นโค้ดทอทหารนะครับ เส้นนี้คมมากนะครับแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาบ้างเป็นตรงนี้ เส้นเนี่ยผิวนี่จะตึงมากเลยตรงไหล่บ้างตรงนี้บ้าง จะตึงมากเลยแล้วมีเส้นเส้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะคมนะครับตำหนิตรงนี้สำคัญ จะคมมาก โค้ชชินบัญชรก็จะดูสวยงามนะครับไม่ทื่อไม่อะไรเลย เส้นกระหนก ซุ้มเนี่ย ดีมากคมกริบ ดูกันนะครับจะมีจุดตรงนี้จุดหนึ่ง ติ่งๆคม เส้นใบหน้าเส้นตรงคางเส้นลำคอต้องชัดเจนนะครับ นี่ หลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด นี่ครับคมคมแบบนี้นะครับ ตรงไหล่ด้านขวาของพระนะครับจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งครับ นี่โค้ดนะครับโค้ดชินบัญชร มีจ้ำตรงด้านที่ผมบอก แบบนี้ก็สวยแล้วนะครับมีการทับเนื้อเปิดบ้างตรงคิ้วกับจมูกนะครับนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับนี่มีตำหนิอยู่สองฝั่ง หลวงปู่ทิมนี่ก็เป็นพระที่มีเก๊เยอะนะครับทำเล่นกันยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโอ้ยหลายกลุ่มหลายมุมมองแต่ละท่านนี่ก็ ใครเขาทำเก๊มาเขาก็จะ ตั้งตัวตั้งตนมาจะให้พระเขาแท้ให้ได้ก็ไล่สวดพระแท้ให้เป็นเก๊เหมือนกัน แปลกเหมือนกัน แต่เรื่องของเขา นี่มาดูขอบกันนะครับ นี่ขอบจะเป็นอย่างนี้ครับ ขอบตัดจะสวยงามมากนะครับ จะกี่นาฬิกากี่นาฬิกาไม่รู้ดูความสวยงามของเหรียญนี้แล้วกัน อันนี้ด้านขวาองค์พระนะครับ นี่ ขอบตัดธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กล้องต่ำไปนิด ชมกันนะครับ ขอบตัดที่สมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ ผมเปิดอยู่แสนเดียวนะครับองค์นี้สนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ พระสภาพดีนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับ สวยงามนะครับ เหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้ มาดูด้านหลังกัน ดูผิวนะครับ นี่ผิวจะตึงมีเส้นจ้ำๆเอ้ยมีจุดจ้ำๆจ้ำๆนิดๆหน่อย ขอบนี่ครับขอบปิ้นนะครับขึ้นมาครับ สวยมากนะครับ ดูเลขแปดนะครับดูเลขสองห้าหนึ่งแปดนะครับคมชัดสวยนะครับ ระยอง นี่ วัดระหารไร่นะครับดูครับความสวยงามนะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนี่ พระครูภาวนาพิรัตทิมนะครับ วัดระหารไร่ ระยองครับดูดูตัวหนังสือนะครับชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือกดลึกเข้าไปนะครับไม่ใช่กดไม่ใช่นูนขึ้นมานะครับ ล่องไปนะครับทั้งตัวเลขทั้งตัวหนังสือเลย ก็ชมศึกษากันไปนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ องค์นี้เปิดอยู่หนึ่งแสนครับ เปิดถูกแล้วนะครับ หนึ่งแสนนี่ยังถูกนะครับ ไปต่อยอดได้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ ผมรับเช่าเท่านั้น ผมรับเช่าสองแสน ผมรับเช่าห้าแสน ผมไม่ได้รับเช่านะครับ รับเช่าไม่แพงนะครับ แต่ผมปล่อยแพงนะครับ อันนี้พระผมได้มาแบบโดยบังเอิญนะครับ ผู้ใหญ่ให้มานะครับ ซึ่งเป็นทหารด้วยนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับ มียศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะครับ แต่เอ่ยชื่อไม่ได้ โอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยวติดมาชมกันเรื่อยๆนะครับ จะเอาพระเกจิ <coughs> หลายๆหลวงพ่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โดยจ๊อย อ่างทองนะครับ ฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ก็ขอลากันไว้ก่อนนะครับ ชมกันอีกรอบหนึ่งครับ สวยงามครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะมีหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เดี๋ยวจะมีหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อย แล้วก็มีเกจิเก่าๆ พศลึกๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันหลายๆอย่าง หลายๆหลวงพ่อนะครับ แล้วก็พระสมเด็จเป็นหลัก ก็จะให้ชมเรื่อยๆ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ